ชาวไทยมิธครับ แอดมีเรื่องมาท้าให้ทาย ถ้าแอดจะบอกว่าเราเอาเครื่องบินรบที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณพ่อคุณแม่เรา มาเข้าโปรแกรมผ่าตัดใหญ่ เปลี่ยนไส้ในใหม่หมด จนมันกลับมาไล่เตะเด็กหนุ่มๆได้สบาย จะเชื่อไหมครับ นี่ไม่ใช่เรื่องในหนังไซไฟนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในกองทัพอากาศไทย กับโครงการที่แอดขอเรียกว่าปลุกผีคุณปู่ F5TH Super Tigris แห่งฝูงบิน 211 จังหวัดอุบลราชธานีครับ ในขณะที่บางประเทศอาจจะมองว่ามันเป็นเศษเหล็ก แต่สำหรับคนไทย ของดีมีประวัติศาสตร์แบบนี้ มันคือสมบัติครับ เราไม่ทิ้ง เราจับมาปลุกผี โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างกองทัพอากาศ บริษัท Elbit Systems ของอิสราเอล และที่สำคัญคือ TAI หรือบริษัทอุตสาหกรรมการบินของไทยเราเองครับ ซึ่งการอัปเกรดนี้ก็คืออย่างแรกเลย คือการเสริมโครงกระดูกให้แข็งแรง เพื่อยืดอายุการใช้งานออกไปได้อย่างน้อย 15 ปี จากนั้นก็เปลี่ยนดวงตาครับ เราใส่เรดาร์ใหม่ของอิสราเอลเข้าไป จากเดิมที่สายตาฝ้าฟางเหมือนคนแก่ ตอนนี้กลายเป็นตาทิพย์เลยครับ มองเห็นไกลขึ้น ฉลาดขึ้นเยอะ ต่อมาก็ยกเครื่องสมองใหม่ เปลี่ยนห้องนักบินจากหน้าปัดเข็มโบราณโบราณที่ดูแล้วตาลาย ให้เป็นจอแก้วดิจิทัล เหมือนรถซุปเปอร์คาร์เลยครับ แต่ยังไม่พอครับ เรายังให้นักบินใส่หมวกวิเศษที่สามารถล็อกเป้าหมายได้ เพียงแค่หันหน้าไปมอง ไม่ต้องหันเครื่องบินทั้งลำให้เมื่อยตุ้ม แล้วที่มันเจ็บแสบที่สุดสำหรับคู่ต่อสู้ก็คือ การติดตั้งเขี้ยวเล็บใหม่ ที่ทำให้มันสามารถยิงจรวด IRIS-T ได้ ซึ่งเป็นจรวดที่ปกติแล้วเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ เท่านั้นที่จะใช้ได้ คิดดูสิครับว่ามันจะเจ็บใจขนาดไหน ตอนที่เครื่องบินรบรุ่นใหม่เอี่ยม โดนคุณปู่ F5 สอยร่วง ด้วยอาวุธที่ตัวเองก็ใช้เหมือนกัน อารมณ์เหมือนโดนคนแก่แย่งแฟนด้วยเพลงใหม่ล่าสุดนะครับ เจ็บ แล้วเบื้องหลังการปลุกผีครั้งนี้ มันมีเรื่องราวความร่วมมือกับใครบ้าง ทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ และคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือ พยัคฆ์เฒ่าที่คืนชีพขึ้นมาตัวนี้ มันจะเก่งพอที่จะไปสู้กับใครได้บ้าง ไปหาคำตอบแบบเต็มๆ กับเรื่องราวความสุดยอดในการบริหารจัดการแบบมีน้อยแต่ต่อยหนักของไทยมิธได้ในคลิปเต็มที่ช่องไทยมิธเลยครับ แล้วคุณจะรู้ว่าของเก่าไม่ได้แปลว่าเก่า แต่มันคือความเก๋าที่แท้ทรู
Mission accomplished. Woonsen eliminated.